สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาเขาค่ายอยู่โรงเรียนชาวประมงพิทยาการนะครับ นะครับ มาครับลูกน้องลูกทีมผมนี่แหละเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะ อ้าวถ่ายรูป
เฮ้ย มันมาเลย
พี่โจอ่ะ เพลงแคนกล่อมเคียวเพลงชาวนาแล้วแผ่วมาแล้วเชียว
มา
ฤดูการใหม่เยือน สวรรค์บ้านนา ลา แคนเกี่ยวน้ำเคียวไว้เกี่ยว
นิยมเสียบ แล้วแต่ เขียนแบงได้ก็ได้ตามความคิดเฮาละ
เย็นลมพัดมาบ้านนาช่างสดใส
จากพี่แดงจากหมอจากพ่อจากแม่จากประสบการณ์ที่พบ จากคนรอบข้างจากพี่ชายจาก จากพี่น้องจากพี่โลก
ใจสดสะอาดใส ดังน้ำลำธาร
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาเข้าค่ายอบรมที่ตำบลนาผู้นะครับก็เป็นตัวแทนของวิทยากรครับก็จะไปถ่ายรูปร่วมกันครับ
ฤดูกาลแสนหวาน
ไอ้
ใจบ้านป่าข้าวน้ำสาปลา มีความ รักยิ้มละไมทักทายว่ากล่าว มีไอ้ทุยหลังยาว ให้พี่แก้เหงาเป่าแคนชมทุ่งนา ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสาใส รวมพลังออกเหงื่อแรงทำงาน ตอนเดลเป็นตา
เจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้ว8 9แล้ว เหลือ10แล้วครับ10แล้ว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 ครับ11คนแล้วครับ เจ็ดเป็นหนึ่งกลุ่มแล้วครับ เหลืออีก4กลุ่มนะครับ ได้อีกหนึ่งคะแนนครับ การเป็นผู้ใช้ปากคำ oral sex ครับดูครับดูครับการเป็นผู้ใช้ปากคำ oral sex ให้กับผู้มีเชื้อ HIV ครับ กลุ่มหนึ่งวางไว้ที่ไหนครับ สอง ไม่ตรงกันเลยครับ
หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นทางสู่ความสำเร็จ หากเราคิดจะทำให้เสร็จ อย่าพูดเท็จกับตัวของเรา
รู้ได้อยู่ ระวังช็อตไปเด้อ
หากต้องทำ ชีวิตคือการก้าวเดิน เพื่อสรรเสริญ ชีวิตคือการก้าวไประดับไว้ทำดีได้ สิ่งนี้ ที่เป็นศักดิ์ศรี รู้แล้วทำดีเข้าไป ถึงไหน ก็ไม่มีโง่ เกิดเป็นคนคนโง่ทำดีโอ้โห ได้ดี หากปัญหายังมาสูงอยู่ เท่ากับรู้ความดีนั้นห่าง หากไม่คิดจะทำเสียบ้าง ไม่มีทางทำดีได้ดี
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาจัดค่ายที่โรงเรียนโรงเรียนวิทยาคารนะครับ เพื่อนๆของเราก็กำลังจะรอถ่ายรูปอยู่นะครับเชิญเลยครับ
คือการก้าวไประดับไว้ทำดีได้ดี
นับไปอีก7 วัน1 2 3 4 5 6 7เป็นวันที่16แล้วใครรู้จักการผ่าไฟแดงไหม การผ่าไฟแดง
โอ้ยอารมณ์เสียรถเมล์มอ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 
ใครเชื่อตามว่าคอมมิวนิสต์ยกมือขึ้น ความสุขทางเพศขึ้นอยู่กับขนาดของอวัยวะเพศ
7เราเริ่มนับเป็นวันแรกของการมีประจำเดือนแล้วนับย้อนไปอีก7 วัน1 2 3
เพราะว่ามันเป็นที่ รังไข่เริ่มผลิตแลนหน้าแลนหลังสนุกสุขสันต์สนุกสุขสันต์ว่าฉันคือแรง
ครั้งแรกครับต่อไป
ผู้ชายมีความต้องการทางเพศมากกว่าผู้หญิง
จริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงค่ะ
ทำไมถึงว่าไม่จริงครับ
หากเพียงได้ จากเธอ อยาก ไม่มีค่าเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอบรมจัดนำเยาวชนนะครับเด้ออยู่โรงพยาบาลหนองบัวซอนะครับเด้อ ไปถ่ายรูปกันนะ
จากหัวใจ แม้จะรับสาย
ผมแต่ละคนนี่ใส่หัวใส่ขาย
ไม่ชอบกัน
ค่ะถ้าเกิดว่า
ฉันยิน
เพิ่นว่าเอาเข้ามา ถ้าเกิดว่าเพิ่นว่าถ้าเกิดว่าทำไมถึงว่าซอยอันตรายว่าซอยที่หัวคอพากันมาทิ้งอย่างไร
ไม่ทัน
ไปจากหน้าเธอเสียที จบแค่นี้ บอกไม่รัก ก็เท่านั้น หาก เธอมีเขา อยู่บอกให้รู้ ให้ฉันเข้าใจ ก็จะยอมเป็นคนแพ้พ่าย
บายจ้ะ
พร้อมน้ำตา
หักหน้าอุดร
ลาจากเธอ
เหนียวตุ้ย ไปก่อนเด้อ อุ้ยหนาว
อยากกลับบ้านแล้วครับ
เฟเวอร์มาก I will go.
ลาก่อน
เป็นค่ายที่สนุกแล้วก็มีความรู้ดีนะครับเป็นค่ายที่ จริงจังแล้วก็คิดว่าค่ายเยาวชนค่ายนี้จะเป็นค่ายแห่งแรกของประเทศเช่นเดียวกัน ลาก่อน
ยินดีที่ได้ร่วมงานกับเห็ดขอนขาวแล้วก็น้องๆที่ บ้านจำปามงนะครับพี่หวังว่าค่ายครั้งนี้เนี่ยจะเป็นค่ายที่ทำให้ชีวิตของเยาวชนเนี่ย
จากหน้า
ดีขึ้น
ครับ
และเรา
ขอขอบคุณอาจารย์สมหมายและทีมงานวิทยากรทุกท่านนะครับและขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ครับหวังว่าน้องๆทุกคนคงจะได้รับความรู้และนำไปพัฒนา ในตำบลดงเย็นและคงจะเป็น ทีมงานที่เข้มแข็งในการพัฒนาต่อไปครับ
เด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลจำปามงมีความรู้แล้วก็มีความสามารถมีความพร้อม ถ้าได้รับโอกาสกิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นการสร้างโอกาส ในของเด็กและเยาวชนตำบลจำปามงที่จะพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของเพศและ
ค่าย อบรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นค่ายที่น่ารักและก็ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเด็กเยาวชนจะเห็นความสำคัญในถึงด้านสุขภาพไม่ว่าจะสุขภาพทางเพศคิดว่าการเข้าถึงบริการที่เป็นมิตรนะคะที่โรงพยาบาลบ้านผือก็จะดีมาก
ดีใจมากนะได้มาพบคนดีๆอย่างนี้ แล้วหวังว่างานดีๆจะเกิดจากคนดีๆอย่างนี้แหละ
หายเหนื่อยเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอำเภอพิบูลรักษ์ทุกท่านและ
ไปนู่น